สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้ก็ยังคงพามาติดตามผอ.จร๊ยเราเหมือนเดิมครับ นี่ ตรงนี้แหละครับที่ผอ.ว่าจะไปขอดินกับบุญรอดว่าเอามาลง ตรงนี้นะฮะ แล้ววันนี้ผอ.เราเอาเจ้าส้มเช้งมาทำอะไร เดี๋ยวเราไปถามกันเลยดีกว่าโอ้โห เมื่อคืนนี้ฝนตก เละตุ้มเป๊ะไปหมด จะเดินไปทางไหนดีเนาะ ที่มันจะไม่เละ อ่ะ นู่น กำลังยืนคุยกับเจ้าของเขา จำได้ไหมครับตรงนี้แหละที่เจ้าปีศาจมาทำการ ชักล่องให้ แล้วก็มีงานต่อที่ว่าคืองานถมดินครับ โอ้ มันเดินไปตรงไหนก็เละหมดเลย แล้วทำไมไม่เอาดินมาใส่ก็ไม่รู้ มาทำอะไรเนี่ยเปิดอะไรไว้เนี่ย หรือต้องการอยากจะให้ดินมันแห้ง ฮะ โอ้โห นี่เอาดินมาลงนี่ต้องเป็นดินดานนะดินดานแห้งนะ ถ้าไม่แห้งนี่โอ้โห ดูดิขนาดหน้าดินยังเปียก เอามากองไว้
นะครับ
แล้วทำอะไรเนี่ยทำไมไม่เปิดให้หมดเลย
โอ้ยของพม่าเขา ถ้าดินมันอยู่แบบเนี้ย เขาจะได้ถมน้อยไง
กบน้อย
เขาต้องการถูกให้มันลึกกว่านี้นิดนึงเขาจะได้ถมเยอะๆใช่
เอาให้ลึกกว่านี้เยอะเลย กินข้าวยัง
กินแล้วครับ
เสร็จไหมวันนี้
เสร็จ
พรุ่งนี้ก็วิ่งดินเลยดิ อย่าบอกนะเอาส้มเช้งมานะ
น่าจะ เจาะเข้าไหม
ของผมผมยังสั่นเลยนะ
ฮะ
ของผมผมยังสั่นเลยนะ
ไม่มันใหม่อย่างนี้น่าจะได้อยู่มั้งเพราะเมื่อกี้มันเล็กกว่าของเฮียนี่
เออ
เดี๋ยวลองดูก่อน
ได้
ถ้ามันไม่ได้ไงก็ไปเปลี่ยนเอาเปลี่ยนฟันเอาใส่ฟันปีศาจเลย
ค่อย ครับ โอ้ย ทำไมมันร้อนอบอ้าวขนาดนี้มันจะไม่มาอีกเหรอฝนนะ
มาก็ไม่กลัวหรอก โบนั่นน่ะ
มีแต่หิน
มันเป็น
อ่ะขึ้นไปทำงานแล้ว มัวแต่คุยผมฟัง ผมบอกว่าผอ.มาทำอะไรอยู่นี่เนี่ย ในเมื่อจะเอาดินมาลงแล้วแล้วจะเอาแมคโครมาเปิดหน้าดินทำไม บอกว่าช่วงเนี้ยหน้าดินมันหายาก ก็เลย ต้องมาโกยหน้าดินนี่ออกโอ้โหดูดิ ลงทุนไม่ลงทุนดูเอา โกยหน้าดินออกเพื่อจะเอาดินดานมาลง พอลงเต็มเสร็จแล้วปุ๊บค่อยมาเอาแมคโครมาเอาหน้าดินนี้เกลี่ยทับอีกทีหนึ่ง เห็นไหมผอ.เราผอ.โจยจอมโหดจอมลงทุนเห็นไหมลงทุนจริงๆ <laughs> บอกว่าไม่ได้ช้าไม่ได้เดี๋ยวพวกมาเสียบ เดี๋ยวงานผมหาย ต้องเอาแบบนี้แหละครับ ลงทุนครับ ลงทุนเอาเจ้าส้มเช้งมาเปิดหน้าดินนี่ เปิดเป็นบางที่นะไม่ได้เปิดหมดนะนี่ มีตรงนี้กับตรงนู้นครับดินที่กองไว้ เปิดไว้ฮะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็พรุ่งนี้แหละถึงจะวิ่งดิน จะไปเอาบ่อดินที่บุญรอดเคยบอกว่า ถ้าขุดเหลือเมื่อไหร่ผอ.โจจะมาเอานั่นแหละบ่อนั่นแหละฮะ แต่แกบอกว่าจะเอาส้มเช้งไปดูก่อน ถ้าจอหินไม่เข้าค่อยเปลี่ยนเป็นเจ้าปีศาจ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคอยติดตาม ทำไม ไม่เอาหรอกโค้กอะ โค้กแบบดำปีๆไม่เอาหรอก ไม่เอา แหมจะเอาโค้กเป๊ปซี่มาให้ไม่เอาหรอก ดำขนาดนั้น จะไม่ดำยังไงล่ะก็เขาใส่น้ำมันเครื่องอ่ะดู แกเล่นอ่ะเออนู่น ทุบเลย <laughs> ทุบเลย เอ๊หวังดีจะมาหลอกเราให้เรากินเป๊ปซี่เอ๊เป๊ปซี่ทำไมมันดำปีขนาดนั้น ไม่ใช่ครับพวกมาตัดไม้เขาเอาใส่น้ำมันเครื่องเก่าครับเวลา ตัดต้นยางนี่จะต้องใช้น้ำมันหล่อลื่นฮะเลยลืมไว้ เห็นปุ๊บก็เลยจะมาให้ผม ขอบคุณในความหวังดีนะไม่ต้องหรอกนะผอ.บอกว่าผมลองจิ้มดูนะโอ้โหบางที่นี่ บุงกีนี่มิดเลยนะแกบอกว่านู่นตรงนู้นครับนู่นช่วงนู้น แกลองกดดูว่าพื้นข้างล่างมันแข็งไหมมิดบุ้งกีเลยฮะ อ่ะแต่ไม่เป็นไรหรอก ดินลานเราเป็นดินดาน มีหินผสมอยู่แล้ว เทดันมาเทดันมาไล่มาเรื่อยๆครับไล่มาเรื่อยๆ แต่จะให้หกล้อถอยมาเทเลยอ่ะไม่ ได้เอาเจ้าส้มเช้งมาดึงขึ้นแหละ ต้องเทจากถนนใหญ่มานะ แล้วก็ดันมาเรื่อยๆดันมาเรื่อยๆครับใช้วิธีนี้ เสร็จเมื่อไหร่ปุ๊บได้ขนาดต้องการก็ จะมาเกลี่ยหน้าดินนี่ลงอีกทีฮะ นี่งานผอ.ครับบอกล่วงหน้าไว้เลย นี่ โอ้โหอยู่นี่อีกหลายวันเลยแหละ ไม่ใช่นะเออใช่ สำหรับแม็คโครนะแค่วันเดียว แต่สำหรับหกล้อหลายวันนั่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 น ดูนั่นดูนั่นดูนั่นแหม ยังมีการไปเอา ช่วงนี้มันยังว่าแหละฝนมันตกเลยมีอาวุธเยอะ อาวุธขี้โคลนไง ดินเปียกๆไง ก็อีกไม่เท่าไหร่ก็เสร็จแล้วนะ นี่มาแค่ครึ่งวันเองแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำงานชั่วโมงสัก2 ชั่วโมง ใกล้ๆกับบริเวณนี้ผอ.บอกนะ บอกเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บก็ไปทำงานสัก2 ชั่วโมงเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆ ก็เลยถือโอกาส มาที่นี้ก็มีงานต่ออีก2 ชั่วโมงฮะ มาทีเดียวให้มันคุ้มเลยครับถ้าย้ายไปย้ายมา2 ชั่วโมงก็เหลืออยู่ไหมเหลือแต่เหลือไม่มาก เสียค่าย้ายเยอะ นี่ ตอนนี้ วันนี้เจ๊พึ่งไม่มานะ เพราะว่าเจ๊พึ่ง ได้ข่าวว่า ฆ่าหมู ไม่ใช่แกฆ่านะ จ้างคนฆ่าแต่หมูเป็นหมูของแก แล้วก็แบ่งเป็นพูด พูดภาษาอีสานนะครับ ถ้าเป็นภาษากลางก็คือแบ่งเป็นกองกองฮะ กองละ500ได้7 โลฮะผอ.บอกว่า ให้เฮียสาช่วยหน่อยบอกได้เอามาเลย เขาว่าฆ่าตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะ ป่านี้ก็คงจะ ใกล้จะเสร็จแล้วมั้งใกล้จะเอามาส่งแล้วแหละ จะมาส่งที่บ้านของผมนะ หมูของเจ๊พึ่ง หมูของหัวหน้าโจฮะ แกไม่ใช่เป็นคนฆ่านะอย่าจะตกใจว่าโอ้โหทำไมเจ๊พึ่งทำไมโหดร้ายปานนั้น ฆ่าหมู ไม่ใช่ครับจ้างเขาฆ่าแต่หมูเป็นของเจ๊พึ่ง แล้วก็แบ่งกัน ก่อนจะฆ่าก็ถามก่อนโอ้นี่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 ไหม นี่ โอ้นี่แกลองกดดูครับ บางที่ก็ลงมิดเลยฮะแกว่า พูดถึงเรื่องอะไรเรื่องหมูแกถามก่อน ว่า ใครเอาหมูมั่งพอรวบรวมได้ก็จ้างเขามาฆ่าแล้วก็แบ่งกันครับ ก็คุ้มนะ500ได้ต้อง7 โลฮะ นี่เห็นไหมผอ.บอกว่าบางที่นะกดจนมิดเลยนะมิดบุ้งกีเลยดูดิดูดิ โอ้โหดูนี่ยังมี นี่มันต้องกดอย่างนี้ครับ ถึงจะรู้ว่ามันแข็งจริงไม่จริง มันอ่อนไม่อ่อนจะได้รู้ครับ กดแล้วก็ต้องเขย่าบุ้งกีสักหน่อย เดี๋ยวก็ไม่ช่วยซื้อหมูหรอก เล่นไปทั่ว นี่แกบอกว่ากดดูตรงนั้นน่ะมิดบุ้งกีเลยนะ ตรงนู้นนะฮะ แต่ตรงนี้ เกือบบุ้งกีครับเกือบมิดบุ้งกีแต่ไม่มิดบุ้งกีเท่าไหร่ อ่ะไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าเราถอยทีถอยทีแล้วก็ดันมาพร้อมดันมาพร้อมเรื่อยๆได้อยู่ แต่ให้ถอยมาเทเลยไม่ได้หรอกครับ รับรองเอาเจ้าส้มเช้งเอาเจ้าปีศาจมาดึงขึ้นได้เลยฮะ อ่ะใกล้จะเสร็จแล้วนะ เหลืออีกไม่กี่นาที เต็มที่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรอกก็น่าจะเสร็จแล้วครับผอ.ก็จะไปลุยงานเดียวต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะวิ่งดินเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามบ่อของผมเองครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ